ก็เจอของปลอมนะครับ เจอของปลอมแบบ AAA เลยนะ คือแบบโคตร fake นะ fake เหมือนที่สุดนะครับ เป็นแบบของเลียนแบบนะครับ เป็น Goal Zero Lighthouse Micro Flash นะครับ
ข้างๆอะไรสกรีนเหมือนกันหมดเลยนะ
ก๊อปแม้กระทั่งยี่ห้อก๊อปแม้กระทั่งโลโก้ก๊อปแม้กระทั่งกล่องนะครับ ก็ระวังให้ดีนะครับสำหรับใครที่ซื้อของมือสองและซื้อมาจาก Element 71 Goal Zero ของคุณอาจจะเป็นของปลอมก็ได้
ปลอมกันทั้งไส้ใน มีเขียนอะไรเหมือนกันทุกอย่าง ก็วัดแบบง่ายๆนะ ไม่ได้วัดตามทฤษฎีนะ
เอาล่ะ สวัสดีครับ พบกับผมหนุ่ยจาก Animal Camp นะครับ วันนี้ผมเอาไฟสุดฮิตนะครับ Goal Zero Lighthouse Micro Flash นะครับ คือมันไม่ได้แปลกอะไรนะ คือรีวิวเรื่องไฟเนี่ย คนอื่นเขารีวิวกันไว้หมดแล้วนะครับ แต่ว่าทีนี้วันนี้ผมจะบอกว่าผมไปซื้อ Goal Zero นะครับจากแอปสีส้มนะ แล้วก็เจอของปลอมนะครับ เจอของปลอมแบบ AAA เลยนะ คือแบบโคตร fake นะ fake เหมือนที่สุดนะครับ เป็นแบบของเลียนแบบนะครับ เป็น Goal Zero Lighthouse Micro Flash ไฟยอดนิยมของใครหลายคนนะครับ วันนี้จะซื้อไฟ Goal Zero ระวังให้ดีนะครับ มีของปลอมออกมาขายแล้วนะครับ อย่างเช่นก่อนหน้านี้ของปลอมก็จะมี เวลไฮนะครับแมนโดนะครับ หรือว่าแบ็กด็อกอะไรพวกนี้หลายคนอาจจะใช้อยู่นะครับ หรือพวกเทาส์วินนะครับ ที่ออกมาเป็นฟอร์มเดียวกันใส่ชุดแต่งเหมือนกันได้นะครับ แต่ทีเนี้ยคือมีคนก๊อป Goal Zero ของปลอมก๊อปแม้กระทั่งยี่ห้อก๊อปแม้กระทั่งโลโก้ก๊อปแม้กระทั่งกล่องนะครับ ก็ระวังให้ดีนะครับ ของปลอมเนี่ยผมซื้อมาจากแอปสีส้มนะครับ600 บาทนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันปลอมไม่ปลอม แต่พอได้รับมาแล้วอะปลอมแน่นอนนะครับ ส่วน2นะอันนี้ซื้อมาจาก Element 71 เอ้ย ถุย Element 72 นะครับ ร้าน Element 72 เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างถูกต้องของ Goal Zero นะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่ามันคือของแท้แน่นอนนะ แต่ของผมอะมันหาย คือมันหายไปเว้ย แล้วพอผมซื้อของปลอมมาใช่ป่ะ จะเอาของแท้มาเปรียบเทียบเนี่ยมันหายไปผมเลยต้องไปตามซื้อมานะ ไปตามล่ามือสองมา ก็ระวังให้ดีนะครับสำหรับใครที่ซื้อของมือสองและไม่ได้ซื้อจาก Element 72 นะครับ ดูกันให้ดีตรวจกันให้ดีนะครับ Goal Zero ของคุณอาจจะเป็นของปลอมก็ได้ ซึ่งมันไม่สว่างเท่านะครับ ผมจะบอกไว้ก่อนนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูการเปรียบเทียบเลยนะฮะอันดับแรกนะครับคือกล่องนะว่ามันปลอมกันยังไงมีใครดูออกบ้างนะครับ
เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกล่องกันก่อนนะครับ ดูภายนอกก็เหมือนสุดๆเลยนะ คืออันนี้คือของ fake นะ ระวังให้ดีเลยนะครับ ดูด้านข้างของแท้จะมีสติ๊กเกอร์ผู้นำเข้านะครับ จาก Element 72 นะครับถ้าดูแน่นอนอย่างเงี้ยแท้แน่นอน แต่หลายท่านอาจจะคิดว่าถ้าเราซื้อแบบของหิ้วอะไรอย่างงี้ อาจจะเป็นของหิ้วนะ อาจจะไม่มีสติ๊กเกอร์ก็มาดูกันในส่วนของต่อไปนะครับตัวนี้ด้านหลังดูยังไงก็ดูไม่ออกนะ ถ้าเกิดไม่เทียบกันเนี่ยดูไม่ออกแน่นอนนะครับ ดูสติ๊กเกอร์นะ มีเหมือนกันนะครับ ที่ผมชี้อยู่นี้นะ เหมือนเป๊ะนะ ดูข้างหน้านะ ดูออกไหม เห็นนะ สังเกตดีๆนะฮะ ตรงฟอนต์ตรงนี้นะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ จะมีการใช้ฟอนต์บางกับฟอนต์หนานะครับ จะไม่เหมือนกันเนาะ ของแท้จะเป็นฟอนต์หนานะครับ ดูภายนอกแค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้วล่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูส่วนอื่นกันต่อนะครับ ข้างๆอะไรสกรีนเหมือนกันหมดเลยนะ ดูเหมือนกันทุกอย่างนะ แต่สีของกล่องมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าดูดีๆนะ แต่ถ้าไม่เทียบเนี่ยดูไม่ออกอยู่แล้วนะครับ เป็นไงมาดูไส้ในนะครับปลอมกันทั้งไส้ใน ของแท้จะมีจุดๆข้างบนนะ เห็นไหมวงกลมข้างบนนะ แต่ของปลอมอาจจะไม่มีนะครับ ของแท้จะมีร่องให้กดข้างบนนะ ข้างบนไฟฉายนะครับ ตรงเนี้ยเห็นไหม อันนี้คือของแท้นะ ของปลอมไม่มีนะ เดี๋ยวเรามาแกะกันออกมาดูนะครับ แกะออกมาดูสติกเกอร์ก็มีเหมือนกันนะ มีมาเหมือนกันทุกอย่างนะ แต่ว่าดูดีๆนะสติกเกอร์ของแท้มันจะใสๆนะครับ ของปลอมจะเป็นสีขุ่นๆนะ เห็นไหมดูดีๆนะ เปิดไฟนะครับ ฟังก์ชันก็เหมือนกันนะ ปุ่มเหมือนกันทุกอย่างเลยนะ ทุกประการนะ แต่ว่าเสียงคลิกไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ยข้างหน้าเหมือนกันหมดเลยอะ โอเค เดี๋ยวลองดูดีกว่านะฮะ ตรง USB ข้างหลังนะครับ ของแท้นะครับจะมีเหมือนลายเชื่อม แต่ว่าถ้าเป็นของปลอมนะก็จะแบบ ไม่มีลวดลายเลยนะ เป็นเกี้ยงๆนะครับ เหมือนกันหมด มีเขียนอะไรเหมือนกันทุกอย่าง ถ้าไม่มีเทียบนี่ไม่ดูยากมากนะ ดูยากมากก็ระวังกันแล้วกัน กดทีนึงนะ ไฟติดนะครับ กดที่2นะครับ เป็นตะเกียงติดนะฮะ ก็ เหมือนกันทุกอย่างเลยนะฮะ แต่ว่า ความแรงไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวจะวัดความแรงให้ดูด้วยนะครับ หน้าภายนอกเนี่ยคือดูไม่ออกแล้ว เดี๋ยวสังเกตดีๆแล้วกันนะครับ ตรงคำว่า Goal Zero นะครับ มันจะสะท้อนแสงขึ้นมานะ เห็นไหม ไอ้ตรงสีของมันอ่ะ มันจะสดเด่นขึ้นมาเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นของปลอมอ่ะ สีมันไม่สดเท่า เนี่ยมันพลาดตรงนี้แหละ มันพลาดตรงนี้เลย เรามาดูแบบนี้มืดๆดีกว่านะฮะ จะมีของแท้อยู่2อันนะ ของปลอมอยู่2อัน นึกออกไหม ของแท้คืออันไหนรู้ไหม ดูออกยัง เนี่ย ของแท้คืออันนี้นะ อันซ้ายนะ อันที่1 อันที่2นะครับ แล้วก็ของปลอมก็คือ อันที่3กับ4นะครับ เห็นไหม เดี๋ยวทีนี้เราเอาเครื่องวัดมาวัดกันดีกว่าว่าไฟมันแรงไหมนะ มาดูการวัดความสว่างแบบง่ายๆนะ ผมจะวางเครื่องวัดเนี่ย แล้วก็เอาไว้จ่อไว้ใต้ไฟเลยนะ วัดได้เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะสำหรับตัวนี้นะ ได้ 3,000 ลักซ์นะครับ ก็วัดแบบง่ายๆนะ ไม่ได้วัดตามทฤษฎีนะ คือมันปล่อยมาแรงเท่าไหร่มันก็โชว์เท่านั้นนะครับ 3,000 ลักซ์ เดี๋ยวมาดูของแท้กันดีกว่า อันนี้ของปลอมนะ เปิดของแท้ขึ้นมานะ เอามาแทนที่เดิมเป๊ะๆนะครับ เราก็มาวัดกันสดๆเลยว่า มันจะวัดได้กี่ลักซ์นะครับ มาดูกัน นิ่งแล้วก็ผมก็กดนะครับ เรามาดูกันนะของแท้ได้ 6,000 ลักซ์นะครับเป็นไงสว่างกว่ากันเท่าตัวนะ ใครโดนหลอกมานี่คืนเลยนะรีบกดคืนทันทีนะเพราะว่า สว่างต่างกันครึ่งหนึ่งนะครับ 3,000 กับ 6,000 นะ part นี้เรามาดูความอึดของแบตเตอรี่กันนะครับผมวางเจ้า2ตัวนี้นะไว้ตอนประมาณตี 2นะครับตีสวัสดี 2นะครับ ก็ตั้งเรื่อยๆนะเปิดสุดนะครับเปิดเป็นโหมดโคมไฟแบบนี้นะที่ทุกคนมักจะใช้กันนะครับ ตั้งไว้ตอนตี 2นะ Goal Zero เนี่ยของแท้เนี่ยอยู่ซ้ายมือนะครับ ของแท้เนี่ยบอกว่าอยู่ได้7ชั่วโมงนะครับซึ่ง ตอนนี้ตี 5แล้วนะก็เท่ากับผ่านไป3ชั่วโมงผมกอไปตอน7โมงนะ มันน่าจะจบสักประมาณ9โมงนะมันน่าจะตัดแล้วนะ เอาเป็นว่า Goal Zero อ่ะมันตัดตอน9โมงนะครับ เนาะ แล้วก็ อยู่ได้7ชั่วโมงจริงๆนะครับส่วน ของปลอมนะของปลอม เดือดกว่านั้นนะของปลอมเดือด ไปจบตอนเที่ยงนะครับก็เท่ากับว่าของปลอมเปิดได้10ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าสว่างไม่เท่าไงแต่ว่ามันก็เปิดได้นานขึ้นนะ มันน่าจะใช้แบตเดียวกันนั่นแหละมันอยู่ได้ถึงเที่ยงนะครับ 11:40 ประมาณนี้ประมาณเที่ยงก็ประมาณ10ชั่วโมง นะของปลอมอยู่ได้10ชั่วโมงของแท้อยู่ได้7ชั่วโมงนะครับ
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับ Goal Zero ของปลอม Fake AAA ของเพื่อนๆเป็นของแท้หรือของปลอมนะระวังให้ดีไปซื้อของจากมือสองระวังโดนเขาหลอกนะครับ <laughs> อาจจะหลอกว่าเป็นของแท้ก็ได้นะเพราะมันเหมือนมากนะเหมือนโคตรๆกล่องคือเหมือนกันทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นตรวจให้ดีให้ถี่ถ้วนนะตอนนี้มันเริ่มอยู่ยากขึ้นแล้วนะครับเหมือนกันเนียนมากๆเลยนะครับถ้าไม่เปรียบเทียบเนี่ยบอกไม่ถูกเลยจริงๆนะครับโอเคก็อย่าลืมกดติดตามกันแล้วกันนะครับเพราะว่าผมหนุ่ยนะครับอาจจะหายไปจากท่านก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นกดติดตามให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับแล้วอาทิตย์หน้าผมจะเอาไฟอะไรมาให้เพื่อนๆดูอีกนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ